จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอสู้
ตัวนี้นะ เชิญจ้าเชิญจ้าใกล้จะได้เวลาแล้วนะมวยใกล้จะต่อยแล้วเชิญเลย
เชิญจ้าเชิญจ้า คนนะ
เฮงๆค่ะ สามคนนะครับ
มาที่สนามมวยแชมเปี้ยนชิพมวยไทยสเตเดียมเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะงานชักพระประเพณี แม่วันนี้นี่ป่าสง โปรโมเตอร์ผู้จัดมานั่งเชียร์ติดขอบเวทีสุดยอดมวยดังครับดูลูกหลานจากเกาะสมุยครับ ก่อนที่จะก้าวไปสู่มวยดังในอนาคตอันใกล้นี้มาดูผลงานของฉลามชนชิบท่าไม้เจอกับฉมวกขาวพอสำเภายิมเฮียสงเชียร์ว่าตีตีครับโปรโมเตอร์ผู้จัด อุ้ยกระแทกศอกซ้ายครับ ร่วงลงไปครับกรรมการผุดผาดน้อยวรมุตนะครับหรือว่าไอ้หมูแข้งทองครับ อดีตนักมวยดัง ยุคเมื่อสี่สิบปีที่แล้วครับ ตอนนี้ผันตัวเป็นกรรมการเอาเตะขวาขวาโต้ไปครับ ฉลามชนนี่โยนเข่านะครับป่าทรงนี่โยนเข่าตามไปด้วยครับต่อยหนึ่งสองเจอเตะซ้ายซ้ายมาขวาคืนครับเอาขวามาขวาคืนอือหืออนาคตนี่มวยดังแน่ๆครับพยายามจะสับศอกครับตั้งแขนไว้ดีครับ โอ้โหทุกอย่างยังเป็นไปได้นะครับไม่ตามต่อไม่ได้ครับ ป่าทรงนี่นั่งไม่ติดเลยครับต้องลุกเชียร์บ่อยครั้งเลยฮะ ยกสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นครับกับมวยคู่นี้ครับ อย่าละสายตาไปไหนครับจับจ้องบนเวที สัดกันต่อเลยครับอือหือดูฮะแม่ต้องนั่งบิดครับบิดไปทางซ้ายทีบิดไปทางขวาทีแต่ว่าแม่ล้มลงไป ลุกขึ้นมาสู้ต่อครับ หมัดหนึ่งสองอืมเตะซ้ายครับเจอเตะขวาโต้เอาแข้งขวาขึ้นไปแฟนมวยก็ถูกใจแหละครับแบบนี้อุ้ยโดนแข้งซ้ายหมัดหนึ่งสองล้วงลำตัวโยนเข่าซ้ายทำได้ดีขึ้นมาเลยครับ เตะซ้ายครับเจอต่อยเตะขวาคืน ต่อยลำตัวเตะซ้ายมา โดนทุบซี่โครงไปสามครั้งครับ สุดๆครับมันหยดติ่งครับเดี๋ยวฟังผลการแข่งขันกันจากพิธีกรบนเวทีครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพ ต่อไปนี้จะเป็นการให้คะแนนของการแข่งขันระหว่างฉลามชนทิพย์ท่าไม้ กับฉมวกขาวพอสำเภายิม กรรมการทั้งสามท่านให้คะแนน สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า และ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบเก้า ผลการแข่งขันเสมอกันครับ
โอ้โห เสมอกันไปครับ กรรมการชูมือนี่มาพร้อมกับเสียงทาซานเลยนะครับโอ้โหไม่เชิญก็มาครับแบบนี้ครับโอ้อาจจะมองว่าขัดสายตาเซียนมวยฮะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก่อนที่เราจะมาชมมวยคู่สำคัญในคืนนี้ เรามาชมโชว์พิเศษจากป๋าซงครับเชิญเลยครับ
ว้าว สวยงามมาก เจ๋วแหวว
What's going on? Drop of a hat, the drop of a rap, the drop of a beat. You might have listened to or thought was fact at the drop of a hat. Check that mic, make sure it sound right, boy. What's going on, man? The freestyle official, dude. Yeah, yeah, yeah.
ท่านผู้ชมที่เคารพครับและต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันของมวยคู่เอกในรายการในคืนนี้นะครับ จากฝีมือการประกบของโปรโมเตอร์มือทองสมองเพชร โปรโมเตอร์ทรงศักดิ์ทรงอำนาจหรือเฮียทรงของพวกเรา และคู่เอกในวันนี้นะครับทางด้านมุมน้ำเงิน ขิงน้อยสิทธิ์เทียนชัย ขอเชิญติดตามได้เลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นคู่มวยหยุดโลกทีเดียวครับแม่ขิงน้อยนี่ยังไม่เคยขึ้นชกมาก่อนครับเจอกับนักมวยประสบการณ์สูงน้ำหวานลูกแม่กุหลาบ ยังไม่เคยชกมวยมาก่อนครับนี่เป็นครั้งแรกของเธอครับ ว่าอย่างไรครับขิงน้อยยังดูตื่นๆอยู่เลยครับเนี่ยครับประสบการณ์บนเวทีไม่มีเลยนะครับขิงน้อยนี่แกเป็นสาวที่เต้นเก่งแต่ว่าพอจะขึ้นมาต่อยบนเวทีจะเต้นออกหรือเปล่าครับ
จะพบกับ ทางด้านมุมแดง น้ำหวาน ลูกแม่กุหลาบ
วันนี้ต้องเจอกับกระดูกขัดมันชิ้นโตครับน้ำหวานลูกแม่กุหลาบครับชื่อน้ำหวานนะครับแต่ว่าโอ้โหหน้าตาเธอไม่หวานเลยนะครับลำหักลำโค่นดีครับ
เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอก
ดูฮะ
ทำเหมือนซ้อมทุกอย่าง
ลำหักลำโค่นเหมือนผู้ชายเป๊ะเลยครับ
ไม่ต้องไปกลัว ไม่มีอะไรโอ้โหกลัวทำไม
อืม
ป่าทรงเชียร์ฮะป่าทรงเชียร์ครับทรงใส่จะเชียร์น้ำหวานครับป่าทรง
ไม่ต้องไปกลัว
อ่าแล้วครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทียังเป็นกรรมการผุดผาดน้อยวรวุฒิ ครั้งแรกของเธอนะครับสาวน้อยรักการเต้นอย่างขิงน้อยครับวันนี้มาเจอกับนักมวยที่ผ่านเวทีมาอย่างโชคโชน โอ้โหแล้วหน้าตานี่บอกบุญไม่รับเลยนะครับอย่าเอาซองผ้าป่าไปให้ครับหน้าตาเธอนี่ อารมณ์เดียวครับ เนี่ยครับโอ้โหตีหน้ายักษ์เข้าหาขิงน้อยแน่แบบนี้ กรรมการก็บอกกติกาคร่าวๆครับ ดูมีอารมณ์ตกใจครับมีอารมณ์ตื่นเต้นเลยครับขิงน้อยสิทธิ์เทียนชัย
เออไม่ต้องกลัวนะ พนมมือมา
ครูเทียนครับขึ้นมาบริกรรมคาถาถอดมงคลลูกสาวด้วยตัวเอง
สู้ๆนะ ต่อยเหมือนอย่างที่ซ้อมนั่นแหละ
แววตาก็แหมมีกล้าๆกลัวๆอยู่บ้างครับ
เต็มที่
ครั้งแรกของเธอครับแหมอะไรอะไรที่เป็นครั้งแรกก็แน่นอนแล้วครับมันอดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ครับ แหมชูสองมือขึ้นฟ้า แสดงความมั่นอกมั่นใจครับ เดินเข้าหานะครับน้ำหวานเตะขวาครับเตะขวาครับอืมยกบังแทบไม่ทันครับ ขิงน้อยเอาเอาน้ำหมานน้ำหมานบอกว่าต้องเตะขวาครับที่เด็ดของขิงน้อยก็อยู่ที่แข้งขวาครับ เตะหนักธรรมชาติครับแต่ว่ายังไม่เคย ชกมวยบนเวทีมาก่อนนี่ที ขยับเข้าไปเตะหลุดครับเตะวืด โดนเหวี่ยงล้มครับขิงน้อย เตะขวาครับน้ำหวานครับเตะขวาครับเตะขวาครับ
เออเร็ว เอาทานเอาทาน
หมดยกครับหมดยก
มามามา นี่นี่ขิง
ไปขึ้นไปสอนบนนู้น
น้ำหมานต้องติวเข้มหน่อยแหละครับ
เป็นไงบ้างขิง เป็นไงบ้างทำไมไม่ออกอาวุธอ่ะ
น้ำน้ำลงไปเอาน้ำ
กลัวทำไมขิง
แช่ไว้ก่อน เป็นไง
ขิงน้อยดูเหมือนจะอยากจะคายของเก่าครับ
ไหวไหม
น้าสอนให้เตะเลย
โอ้แต่คนนี้ครับระบบหายใจยังดีอยู่เลยครับ
เดินมาเตะก่อนเลย เข้าใจไหมขิง
นี่ครับประสบการณ์บนเวทีของน้ำหวานครับ
ตั้งใจดีนะสู้เลยเข้ามาเตะก่อนเลย
น้ำหวานบอกว่าพยายามออกหมัดแล้วก็ เตะขวาเยอะๆ สู้กันต่อครับ หัวใจยังสู้ครับหัวใจยังสู้ครับ ขิงน้อยน้ำหวานขยับเข้าไปเข่าขวาครับเข่าขวาครับแม่ คอพับคออ่อนไม่ได้ครับถูกใจป่าทรงอีกแล้วครับ
ลุกแล้ว
ลุกขึ้นมาครับ ลุกช้าซะด้วยครับลุกช้าซะด้วยเอาถีบขวาครับ อืมเอาตัวหลบกันไปได้ครับ หมัดหนึ่งสองสามครับ โอ้จังหวะโอ้ยเตะขวาครับโอ้โหหลับหูหลับตาเตะครับน้ำหวานโอ้ยอึ้งไปเลยครับอึ้งทึ่งเสียวไปเลยครับ ยังไงฮะตกใจครับคนเตะก็ตกใจ
ไอออส
ป่าทรง
อะไรเนี่ย
ป่าทรงยังไงฮะป่าทรง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ป่าทรงชี้ชี้
เป็นไปได้ยังไง
โดนได้ยังไงโดนได้ยังไงครับโอ้ ครับชนะแบบงงๆครับโอ้โหน้ำหมานน้ำหมานสะใจครับเนี่ยครับทำได้จริงๆครับขิงน้อยใครจะไปเชื่อครับว่าเจียนอยู่เจียนไปครับ
เก่งว่ามวยอะไรมา ฮะ
แต่ว่าหลับหูหลับตาเตะขวาบวกเข้ามาโดนก้านคอครับ
ไม่อ่อนอย่างนี้วะ นี่ปากกันเต็มอยู่วะ โอ้ย โอ้ย ว้าย
สนับสนุนโดย เดอะมอลล์ กรุ๊ป
กูน่ะเป็นพ่อที่ใช้ไม่ได้ ลูกมันถึงเป็นอย่างนี้ไง
ก็พ่อเขาชอบ ชอบทำอะไรน่าโมโหอยู่ตลอดอะ
ครูเทียนแก คงอยากให้ใช้หนี้ให้หมดเร็วๆ
จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอ